คลิปเสียงนี้ตั้งใจจะอธิบายเรื่องศีลเป็นบาทฐานนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้เช่นไร เมื่อเราไปสมาทานศีล พระท่านจะให้พร อธิบาย อานิสงส์ของศีลไว้สามข้อนะครับ สีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำไปสู่สุคติภพก็คือภพที่ดีได้แก่มนุษย์เทวดาพรหม นะครับ ทุคติภพก็คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก คนมีศีลรักษาศีลไว้เนี่ย จะไม่ลงอบายนะครับ แล้วก็สีเลนะ โภคสัมปทาศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์ ก็คือไปเกิดภพไหนก็จะมีโภคทรัพย์ติดตัวไป เป็นมนุษย์ก็ไม่จน เป็นเทวดาเป็นพรหมก็มีรัศมีอันรุ่งเรืองไพบูลย์นะครับ แล้วก็ข้อที่สามคือสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นบาทฐานนำไปสู่มรรคผลนิพพาน อันนี้สำคัญสุด ตัสมาสีลังวิโสทะเย เราจึงควรเจริญรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันนี้เรามาดูเรื่องศีลนำไปสู่มรรคผลนิพพานว่าเป็นเช่นไรนะครับ ศีลที่นำไปสู่มรรคผลนิพพานเนี่ย มีสมัยหนึ่งพระผู้มีพระเจ้าประทับอยู่ณ เชตวันมหาวิหารของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี สมัยนั้นแลพระอานนท์ได้เข้าไป กราบทูลถาม ซึ่ง ศีลที่เป็นกุศลมีผลเป็นมีอานิสงส์ประการใดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าท่านได้เมตตาตรัส ตอบไว้อย่างนี้นะครับ ศีลที่เป็นกุศล มีอวิปปิสาร คือความไม่เดือดเนื้อไม่ร้อนใจเนี่ยเป็นผลเป็นอานิสงส์ อวิปปิสาร มีปราโมทย์คือความเบิกบานใจเป็นผลเป็นอานิสงส์ ปราโมทย์มีปีติความอิ่มใจเป็นผลเป็นอานิสงส์ปีติมี ปัสสัทธิความสงบกายใจเป็นผลเป็นอานิสงส์ปัสสัทธิมีสุข เป็นผลเป็นอานิสงส์สุขมีสมาธิเป็นผลเป็นอานิสงส์สมาธิมียถาภูตญาณทัศนะ คือปัญญารู้เห็นรูปนามเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเป็นผลเป็นอานิสงส์ ยถาภูตญาณทัศนะมีนิพพิทาและวิราคะเป็นผลเป็นอานิสงส์นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย วิราคะคือความคลายกำหนัด นะครับนิพพิทาวิราคะมี วิมุตติญาณทัศนะเป็นผลเป็นอานิสงส์ก็คือญาณที่รู้ว่าหรือปัญญาที่รู้ว่าตนเองได้หลุดพ้นแล้วนี่คือ ลำดับของศีลที่ มีผลอานิสงส์ต่อเนื่องไปจนถึง มรรคผลนิพพานนะครับ อันนี้ว่าโดย ย่อโดยไม่มีคำแปลนะครับ ก็ ศีล มีอวิปปิสารเป็นผลอานิสงส์ต่อด้วยปราโมทย์ ปีติ ปัสสัทธิ สุข สมาธิ ยถาภูตญาณทัศนะ นิพพิทาวิราคะ และวิมุตติญาณทัศนะนะครับ คราวนี้ถ้าเราทราบแล้วว่าเออศีลมีผลเช่นนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่อวิปปิสาร ดังนั้นเมื่อเราจะทำสิ่งใดก็ตามควรสมาทานศีล ให้ตัวเองมีศีลอันบริสุทธิ์ซะก่อน ไม่ว่าจะสวดมนต์ไหว้พระทำกรรมฐานทำบุญตักบาตรอะไรก็แล้วแต่ การสมาทานศีลใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ โดยมุ่งเอาเจตนาเป็นหลักในการตั้งเจตนาที่จะละเว้น อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ ผู้ที่จะรักษาศีลควรต้องตั้งเจตนาเสมอ ถ้านาย A กับนาย B เนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันเหมือนกันไม่ล่วงละเมิดศีลทั้งคู่ แต่นาย A เนี่ยตั้งเจตนาว่าจะเว้นจากการกระทำเหล่านั้น แต่นาย B ไม่ได้ตั้งเจตนา การกระทำของทั้งคู่นี้ได้อานิสงส์ต่างกันเยอะนะครับ นาย A ได้แต้ม นาย B ไม่ได้นะครับ งั้นต้องรู้หลักตรงนี้ งั้นตื่นเช้ามาตื่นนอนมาก็ควรสมาทานศีล ก็จะรักษาศีลทั้งวันนะครับ ส่วนจะนอนไปก็สมาทานศีล สมมุติว่าเราหลับตายไป อำนาจแห่งศีลนี้คุ้มครองดวงจิตเราให้ไปสู่สุคติได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้รู้ก็จะทำ สิ่งที่ไม่ผู้ไม่รู้ก็ไม่ได้ทำก็ตกในความประมาทนะครับ ดังนั้นจึงขอให้ทุกท่านได้พิจารณาโยนิโสในเรื่องที่ได้บอกอัดคลิปเสียงมานี้นะครับ อันนี้คือเหตุที่ว่าศีลนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้เช่นไร ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่สนใจติดตามฟังนะครับ สาธุครับ สวัสดีครับ